ซิมแหน่ ซิมแหน่จักหน้อยหนึ่ง เยี่ยม สวัสดีครับผม มื้อนี้อ้ายวันกะสิมาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าพี่น้อง หมูสับ ดอกหอม กระเทียมพริกครับผม มาเด้อ มาเด้อ ขั้นตอนแรกเฮากะเปิดสวิตช์ไฟครับผม อ้าว เทน้ำมันลงไป ตะหลิว คนๆ น้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับ โอเค เทกระเทียมพริกลงไป โอเค เจียวให้หอมๆ แค่ดมกลิ่นก็มีแฮงแล้วครับผม หอมกระเทียมพี่น้องเอ้ย โอเคครับผม เดือดเรียบร้อย เทหมูที่เราเตรียมไว้ เทลงไป คน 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 คนให้สุกนะครับ หอมคัก เทน้ำที่เตรียม เทลงไปสักนิดนึง มาต่อด้วยเครื่องปรุงครับผม อ้าว เทผงนัวพี่น้องเอ๋ย สักหน้อยหนึ่ง น้ำตาลอย่าเทเยอะเด้อ มันสิหวาน อ้าว ชูรส ชูรสสักเล็กน้อย เล็กน้อย ไม่เยอะ ไม่เยอะ อ้าว ซอสฝาเขียวเทลงไป อ้าว ตามด้วยซอสหอย แล้วก็น้ำปลา อย่าเทเยอะนะ เดี๋ยวจะเค็ม คนให้เข้ากันครับผม คนให้ทั่ว คนให้ทั่วเด้อ หอม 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 แบบหอมเลย แบบหอมเลย ซิมแหน่ ซิมแหน่จักหน้อยหนึ่ง เยี่ยม สุดยอดครับผม เทดอกหอมลงไปครับผม เทให้หมดเลย คนให้เข้ากันนะครับผม มาเด้อครับเด้อ มาเด้อ มาเด้อ เฮ็ดหลายอยู่ครับผม เฮ็ดหลายอยู่ ผู้ใดสิมากินนำกะพกข้าวสวยมานำเด้อครับผมเด้อ แซ่บๆ ครับผม แซ่บๆ ผู้ใดมักคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ